โอเคทุกคนกลับมากับช่อง Pipung Khunpee ฮะ แล้วก็วันนี้ฮะ อ่า เป็นวันที่มีแข่งทัวร์คุณเวทัสเนาะ เป็นทัวร์ NMPZ ตอนนี้ฮะมี แปด คนมาอยู่รอบเพลย์ออฟเนาะ ซึ่งก็มีผมเป็นหนึ่งในนั้น จริงๆผมต้องเจอกับคุณคริสนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนคุณคริสจะไม่อยู่ครับผม ก็เลยหาคนมาแทนฮะ ซึ่งก็คือคุณโอมครับผม คุณลีลักษณ์ มากันเลย อันนี้เป็นเกมแข่งครับผม ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากฮะ ตอนนี้ก็อัดหน้าจอเนาะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ซึ่ง อันนี้พระอาทิตย์อยู่ทางทิศทิศเหนือ เป็นบอตสวานาเซาท์แอฟริกาได้ไหม ได้ เอ้ย ผมซูมอาร์เจนทำไมอะ ผมจิ้มตรงนี้แล้วกัน พอเป็นไปได้ฮะ โอเค บอตสวานา โอ้จิ้มตรงกลาง เมืองตรงนี้ โอเคฮะ ถูกต้องเลยครับผม ต่อมา เอ่อพระอาทิตย์ ทิศใต้ เสา double วอเอส เสา double ทำไมเส้นเนี่ย พระอาทิตย์อะพระอาทิตย์อะแปลกมากเลย ทำไมป้ายอย่างกับป้ายชิลี แต่พระอาทิตย์อยู่ทิศใต้ พระอาทิตย์จะอยู่ทิศใต้ชิลีได้ไง What ทุกอย่างมันคือชิลีอะแต่พระอาทิตย์อยู่ทิศใต้ แบบต้นไม้ก็ใช่ เนี่ยป้ายเนี่ยไม่งั้นต้องเป็นป้ายอะไรแปลกๆในยุโรป คือคือทุกอย่างอะเหมือนชิลีแต่เส้นถนนเหมือนยุโรป โอเคฮะ ผมงงเลยทำไมพระอาทิตย์มันมันอยู่ทิศใต้ เหมือนแบบอยู่ซีกโลกเหนืออันเนี้ย เออ อันนี้อันนี้ยุโรปจริงละ เจนสาม ก็ปีไลท์อยู่ไหนครับเนี่ย เจนสาม สองพันสิบหก เสาร์นี้ คิดไม่ออกเลยยุโรปซ้ายยุโรปขวา ได้หมดครับผม ตอนนี้ เอ่อเสา ไม่ใช่เซอร์เบียแน่นอน อืม what the นี่ได้ไหม hedging ตรงเนี้ยมันมันเผื่อมันออกแถบนี้ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย โอเค let's go let's go ครับผม อ่าพันแปดร้อยฮะ อืม ฝรั่งเศส นี่ไม่น่าใช่ mainland คือ คือถ้าแม่งเป็น mainland อะ แม่งแปลกแบบแปลกมากเลย เมดิเตอร์เรเนียนแต่อยู่ mainland เป็นไปไม่ได้ฮะผมว่าคอสคอซิก้า เออ อาฟ ไม่ใช่คอซิก้าฮะเป็นเกาะของฝรั่งเศสใน ในแอฟริกาโอเค พลาดแล้ว ว่าแล้ว <laughs> ทำไมเป็นเมดิเตอร์เรเนียน อันนี้กัมพูชา กัมพูชา ว่ากด กดตรงกลางๆ จบปะเนี่ยไม่น่าจบเนาะ มันไม่มีคูณอ่ะคือถ้าถ้ามีคูณแบบ World Cup ก็จะจบเลย แต่นี้ ทัวร์ของคุณเบทาสฮะไม่มีคูณครับผมอันนี้คล้ายทุ่งหญ้าเปรูฮะ ผมจะกดเปรูใต้ จากทุ่งหญ้าเนาะ ทุ่งหญ้ามันคล้ายโซนนี้ไม่งั้นก็โบลิเวีย เอ่อโอเคครับผม เรียบร้อยฮะเกมที่หนึ่ง มีพลาดตรงไอ้เกาะฝรั่งเศส ไอ้ริวเนียนเนี่ย ผมพลาดผมนึกว่าเกาะคอร์ซิกาซึ่งของฝรั่งเศสเหมือนกัน <laughs> เห็นว่าหลาดฝรั่งเศสโอเคคุณเวทัสกด จี จี กดสติ๊กเกอร์ยิ้มมา เป็นเป็นแข่ง World Cup นี่เป็น funny moment แล้วแต่ว่านี่ไม่ใช่ฮะ <laughs> อ่าหินคล้ายๆหินนอร์เวย์ครับผม แต่ถนนไม่คล้าย เออ hedging นอร์เวย์ใต้ดีไหมเผื่อมันไม่ใช่เนาะ ทำไมหินมันคล้ายนอร์เวย์มากเลย หมอก หมอกนอร์เวย์เป็นไปได้ไหม โปรตุเกสเอ้ย โปรตุเกสก็เป็นไปได้ครับผม เอาละ ใช่โปรตุเกสเป็นไปได้เยอะมากฮะ ต้นไม้ก็ใช่ต้นนี้พบได้ในสเปน โปรตุเกสแต่หินน่ะ แม่งแปลกหรือว่า ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ครับผม ไม่ชัวร์ อืมผิดแน่เลย ไม่รู้ฮะ โอเค โอเคฮะสเปนโปรตุเกส ผมกดนอร์เวย์จากหินแต่ต้นไม้มันคือต้นไม้สเปนเลยอะแบบ <laughs> ผมไม่รู้จะเชื่ออะไรดีในแบบนี้ฮะค่อนข้างยากครับผม เอ่อ ทำไมพระอาทิตย์ อุรุกวัย เอ่อ สองพันยี่สิบสอง ครับผม มันต้องเป็นอะไรที่ผมคิดไม่ถึง แบบ แบบคิดไม่ถึงอะไรอะ ตรงเนี้ย อาเจน ใหม่ นี่อะไรอะ แม่ทำไมพระอาทิตย์มันอยู่โซนทิศเหนือวะ เซาท์แอฟใหม่ ออส ใหม่ นิวซีแลนด์ใหม่ Let's go พระอาทิตย์อยู่ทิศเหนือฮะ เอ่อ โอเค เรียบร้อยเลยครับผม แล้วก็เกมที่สามฮะ เมื่อกี้ผมนั่งไล่ประเทศแบบ เออ กลัวเล่นพลาดแบบไอ้รอบแรก ไอ้รอบนอร์เวย์ หินมันเหมือนนอร์เวย์ แต่ต้นไม้มันแบบ ต้นไม้มัน โอ้ คิดหนักคิดเยอะเลยฮะ ต้นไม้นี่เหมือนต้นไม้บราซิล อเมซอนครับผม สองพันยี่สิบสี่ อ่า ถ้าไม่ใช่จะเป็นเอเชียบ้านเราครับผม แต่ว่า อ่า เชื่อต้นไม้ดีไหม คือถ้าเชื่อต้นไม้ก็กดได้เลยเนาะ ผมว่ามันอยู่แถบเนี่ย โคลอม โอเค ต้นไม้มันอยู่แถบเนี่ย แล้วผมแบบ อืม นั่นแหละฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม ตอนนี้ อันนี้ท่อส่ง ถ้าผมเห็นเสาเนี่ย แล้วผมเห็นต้นเนี่ย แล้ว แล้ว แล้วเป็น unpaved road อะกด real head ได้อยู่ head ไปที่ real อะอะไรอย่างนี้ครับผม ผมว่า real เป็นไปได้มากฮะ ตรงอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกัน โอเคฮะ อยู่ real เอ่อ เป็นรัฐในอินโดเนาะใช่ไหม รัฐเนาะ เรียวก็ถูกต้องฮะ make sense กับต้นไม้กับตัวถนน ตัวท่อส่งแก๊ส อันนี้รถเลนซ้ายครับผม ทำไมป้ายอยู่ทางซ้ายแสดงว่านี่เป็นเซาท์แอฟริกาใช่ไหม พระอาทิตย์มาจากทิศ ทิศเหนือ แสดงว่านี่เป็นเซาท์แอฟริกาครับผม อ่า พวงมาลัยน่าจะอยู่ฝั่งขวาเนาะ ผมเฮดตรงนี้แล้วกัน มันหน้าตาคล้ายๆกันหมดเนาะ โอเค เอ่อ โอเคฮะ ยังใกล้กว่าอยู่ครับผม เจ็ดร้อย damage แล้วก็ รอบที่สี่ เอ่อ โอ้โห ไม่ <laughs> ยู เอส หรือเมก ยู เอส หรืออาร์เจน ไม่ใช่ ยู เอส หรืออเมริกา คือท่อท่อเนี้ย พบเจอได้ในเกษตรกรรมของอเมริกาแคนาดาครับผม แต่ถามว่าอาร์เจน ไม่อาร์เจนแทบเป็นไปไม่ได้เลย ทุ่งหญ้าขาย แต่อาร์เจนการเกษตรไม่น่าจะมีท่อแบบนี้ ถ้าให้เดานะ ถ้าเป็นเกษตรกรรมทำไมมีเนิน คือตรงนี้มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ไง ถ้ามีอะไรแบบนี้ผมเยื้องเยื้องโซนเนี้ย เนี่ยโซนเนี้ย หรือไม่ก็โซนเนี้ย ที่พอจะคล้ายๆ let's go โอเคครับผม อ่า สามศูนย์ในรอบแรกฮะ แล้วก็จริงๆคุณคริสไม่อยู่ฮะ จริงๆผมต้องเล่นกับคุณคริสเนาะ แต่ว่าอันนี้เกิดเหตุฉุกเฉินเล็กน้อยครับผม จี จี ฮะ รอบต่อไปฮะจะเป็นยังไงครับผม ก็รอคลิปหน้าเลยฮะ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สำหรับรอบแปดทีม แปดคนสุดท้ายเนาะ รอบสี่คนสุดท้ายเป็นยังไง ติดตามคลิปหน้าฮะ เร็วๆนี้ครับผม สำหรับวันนี้ลงคลิปแล้วครับ บ๊ายบายครับ